ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราเนี่ยมักจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันยากนะครับ ไม่ว่าจะกังวลว่าคนอื่นจะชอบเราไหม เราเนี่ยจะถูกปฏิเสธหรือเปล่า เราจะได้รับการยอมรับไหม ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับ มันเลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็อยากจะเอาหนังสือสบายๆเล่มหนึ่งนะครับ ที่อ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีว่าจริงๆเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำชีวิตให้มันยากขนาดนั้นก็ได้ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าถ้าชีวิตยากไปช่างมันบ้างก็ได้ครับ หนังสือเล่มนี้จะพาเราเนี่ยไปปล่อยวางในหลายๆเรื่องนะครับ ที่รู้สึกว่ามันตึงเกินไป มันเครียดเกินไปเนี่ย เราก็แค่ปล่อยวางบ้าง รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันยุ่งเหยิงเกินไป แล้วก็หาเวลาผ่อนคลายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ฟื้นฟูพลังนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงยากหรือเปล่า แล้วคุณเนี่ยมีวิธีการผ่อนคลายยังไงบ้างนะครับ งั้นเรามาดูกันนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกอะไรกับเราบ้าง โดยหัวข้อแรกเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ลักษณะของคนที่จริงจังกับชีวิตมากเกินไปครับ ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่เขามีความเป็น perfectionist ครับ นิยมความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับ เวลาเขาทำอะไรเนี่ยก็จะทำอะไรสุดทางตลอดเวลาเนาะ แทบจะไม่รู้จักการยืดหยุ่นอะไรเลย แล้วเวลาเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจำเป็นจะต้องเป็นไปตามมาตรฐาน จะต้องสูงกว่ามาตรฐาน จะต้องออกมาพึงพอใจ ตัวเลขต่างๆเนี่ยจะต้องเป๊ะๆตามนั้นเลย ซึ่งสิ่งเนี้ยมันคือไม่มีความยืดหยุ่นเลยนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยคืออยากทำทุกอย่างให้เรียบร้อยที่สุดครับ เราเนี่ยมักจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มันเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ perfect ที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการออกนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือมันไม่มีอะไรเสร็จสมบูรณ์หรอกครับ งานที่เราทำไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีความรู้สึกที่ว่ามันยังค้างคาอยู่ มันยังมีอันนู้นนิดอันนี้หน่อยนะครับที่ยังแก้ไขได้ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่นำไปสู่ความเรียบร้อยเลยนะครับ มันจะมีข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราจะ move on จากตรงนี้ได้เนี่ยก็ให้ยอมรับไปเลยนะครับว่ามันจะไม่มีวัน perfect ครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่ perfectionist เนี่ยก็คือจริงจังกับทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจะเป็นอะไรก็ตามครับ สิ่งเนี้ยมันสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนเลยนะ เวลาเราพูดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็มักจะตีโพยตีพายแล้วก็ทำให้เรื่องนั้นนะครับมันเป็นจริงเป็นจังไปทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องล้อเล่นก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ขำๆก็ได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องแฝงไปด้วยสาระครับ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างอะที่แฝงมาแล้วก็ให้ข้อคิดให้บทเรียนบางอย่างอยู่เสมอ คือถ้าคิดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะรับรู้เรื่องราวความรู้สึกหรือความสนุกได้เลย เพราะผมเนี่ยมัวแต่ถอดบทเรียน ถอดความรู้ แล้วก็มีอะไรสอนเราบ้าง คือผมเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยตลอดเวลานะครับ มันก็เลยกลายเป็นจริงจังเสียทุกเรื่องไปนะครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการแบบฟังไว้หูเฉยๆอะครับ ไม่จำเป็นจะต้องได้อะไรกลับมาจากสิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราเห็นเลยก็ได้ ก็แค่เหมือนว่าให้เห็นสักว่าเห็นได้ยินสักว่าแต่ได้ยินแค่นั้นพอครับ ไม่ต้องไปอะไรต่อแล้ว ก็แค่ดื่มด่ำแล้วก็ลิ้มรสกับสิ่งที่เราดื่มด่ำกับมันไปนะครับ แค่เนี้ยจบแล้ว อีกลักษณะนะครับของคนที่เขามีความจริงจัง ก็คือเขาเนี่ยไม่เข้าใจมุกตลกครับ คือจะพูดว่าเป็นคนที่ตายด้านหรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะครับ คนตายด้านเนี่ยมันคือคนที่ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยครับแทบจะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์อะแทบจะไม่มีอารมณ์ขันอะไรเลย กว่าเขาจะเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โฮจะต้องอธิบายเป็นเหตุเป็นผล จะต้องเล่าที่มาที่ไปแล้วสืบสานปลายเหตุเนี่ยมันมายังไงนะครับ ถึงจะสามารถเก็ตมุกได้ แต่ผมคิดว่านะ ถ้าเราเนี่ยพยายามทำตัวให้มันสบายๆนะครับ ปล่อยสมองให้มันโล่งเนี่ย แล้วพอเราได้ยินมุกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อยู่ๆมันก็คิดออกแล้วก็ขำมาเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนสมองที่มันคิดเชิงเหตุผลเนี่ยให้กลับมาคิดเรื่องของอารมณ์มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นด้วย อันต่อไปนะครับเป็นลักษณะของคนที่มีความ perfectionist เนี่ยก็คือยึดติดกับความถูกต้องครับ เขาเนี่ยจะมี list เลยนะครับว่าแบบเนี้ยสมควรไหมสิ่งเนี้ยถูกต้องไหม เขาจะคำนึงอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันนำไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ามันดีนะครับถ้าจะไปในทางที่ถูกต้อง แต่การยึดติดอยู่กับสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับบางทีเนี่ยเรื่องราวบางอย่างเนี่ยมันมีความซับซ้อน มีเงื่อนไขบางอย่างที่มันอาจจะต้องยืนหยวนบ้างก็ได้ การที่เรายึดติดยึดมั่นกฎมากจนเกินไปเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะกลับไปสู่ข้อแรกก็คือ ไม่รู้จักการยืดหยุ่นครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คนที่เขาเป็น perfectionist เนี่ยจะทำให้ตัวเองอึดอัด แล้วคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดไปด้วยครับ คือด้วยความเป็นปกติของมนุษย์เราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันสามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ตลอดเวลานะครับ ในความคิดของคนเราเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนั้น แต่พอทำจริงเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วพอคนที่เขาเป็น perfectionist เนี่ยอยากทำให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ โอ้โฮ เรียบร้อยเลย อึดอัดแน่นอนครับ คุณลองนึกดูดิครับว่ามีหัวหน้าที่เขา perfectionist มากๆเนี่ยแล้วเขาสั่งให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณจะรู้สึกอึดอัดทันทีเลยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะตรงความต้องการไหมเพราะว่ามันไม่มีความยืดหยุ่นอะไรเลยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแนวทางไปทางอื่นได้เลยจะต้องยึดถือแบบระเบียบแบบแผนอย่างเดียวจะต้องมีความถูกต้องอย่างเดียวแบบเนี้ยมันยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลองสังเกตดูว่าคนอื่นเนี่ยมีลักษณะประมาณนี้หรือเปล่า รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับมีลักษณะของคนที่ยึดติดนิยมความสมบูรณ์แบบหรือเปล่าครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับในหนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึงเทคนิคการฉายออกครับเพื่อให้เราเนี่ยรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับ โดยเทคนิคการฉายออกเนี่ยมันเป็นวิธีการนะครับที่กำหนดให้ผู้รับการทดลองเนี่ย ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้ผู้รับการทดลองเนี่ยเปิดเผยลักษณะนิสัยทางบุคลิกภาพของตนเองออกมาอย่างไม่รู้ตัวครับ พูดง่ายๆเนี่ยก็คือให้จำลองสถานการณ์หนึ่งว่าสมมติเป็นแบบนั้นสมมติเป็นแบบนี้ตรงเนี้ยนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับตรงเนี้ยมันสามารถแสดงถึงคุณค่าของแต่ละคนว่าเขาเนี่ยยึดค่านิยมอะไรอยู่เขาให้ความหมายกับอะไรเป้าหมายของเขาคืออะไรนะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เห็นแต่ละคนว่าเขาเนี่ย มีคุณค่าในตัวเองหรือเปล่าเขามองตัวเองยังไงด้วยนะครับ ทีเนี้ยพอเราใช้เทคนิคนี้แล้วเรียบร้อยนะครับอันต่อไปเนี่ยในหนังสือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมองคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่ตอนนี้นะครับ พอเรารู้แล้วว่าใช้เทคนิคเนี่ยเราเห็นคุณค่าอะไรเรารู้จักตัวเองยังไงนะครับให้ยอมรับในสิ่งที่เรามีตอนนี้เลยอันนี้มันคือคุณค่าของเราครับ อันต่อไปเนี่ยคือ พยายามนะครับ ที่จะสร้างความสุข ให้คนอื่นวันละนิดวันละหน่อยครับ พอเราให้ความสุขคนอื่นวันละนิดวันละหน่อยเนี่ย คุณค่าของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเราจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจของตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราอ่ะมันยังมีประโยชน์กับคนอื่นนะการที่เราเนี่ยได้เห็นคุณค่าของตัวเองสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ย่อมดีนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่จะเสริมสร้างคุณค่าของตัวเองได้เนี่ยก็คือการเขียนขอบคุณนะครับใครสักคนหนึ่งก่อนนอนทุกวันหรือจะเป็นเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยสักบทหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ขอบคุณตัวเองซาบซึ้งกับตัวเองมากขึ้น ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือได้สร้างผลประโยชน์ให้กับคนอื่น ซึ่งนั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ รวมถึงอีกอันหนึ่งก็คือเขียนบันทึกชมเชยตัวเองเข้าไว้นะครับ มันเป็นการตอกย้ำเนี่ยแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณค่าของเราเนี่ยมันคือสิ่งที่ภูมิใจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้นั่นเองครับ เราเนี่ยอาจจะบันทึกเป็นรายวันก็ได้ หรือบันทึกแบบสรุปภาพรวมในแต่ละวันก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเขียนเป็นไดอารี่เลยว่าในตอนเช้าทำอะไร ตอนกลางวันทำอะไร หรือจะเขียนตอนสรุปสุดท้ายของวันเลยว่าได้บทเรียนอะไรบ้าง ตัวเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะถนัดแบบไหนเนาะ อันต่อไปนะครับในหนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึงหลักฐานว่าตัวคุณเนี่ยเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปครับ มันคือคำพูดในความคิดของเราครับ สิ่งเนี้ยคุณจะต้องสังเกตด้วยตัวเอง มันจะเป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดจริงจังกับตัวเองมากจนเกินไปครับ ความคิดแรกคือเอาแต่ใจมันไม่ดี เราเนี่ยมักจะคิดอยู่เสมอนะครับว่าเราจะต้องเป็นผู้ให้ ใครขอมาเราก็ให้ มีก็ให้ อย่าเอาแต่ใจ อย่าเห็นแก่ตัว ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่เราเรียกร้องสิทธิของตัวเอง หรือเอาแต่ใจบ้างนะครับ เพื่อให้รางวัลตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ อีกความคิดหนึ่งก็คือ ต้องเข้มงวดกับตัวเองถึงจะเติบโตครับ การเติบโตเนี่ยโอ้โห มีหลากหลายวิธีเลยนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการพักผ่อนครับ การหยุด การเปลี่ยนทิศทาง การถอยกลับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ล้วนส่งผลต่อการเติบโตทั้งหมดเลย แต่ความคิดหลายๆคนเนี่ยก็มักจะมองว่าเราจะต้องขยัน เราจะต้องมีระเบียบวินัย เราจะต้องทำตลอดเวลาแล้วก็สม่ำเสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ดีเหมือนกัน แต่พอมันตึงเกินไป พอมันพุ่งทะยานมากจนเกินไปนะ โอ้โห มันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นยาพิษทันทีเลยนะครับ มันจะทำร้ายเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพกายของเรา และจิตใจของเราเนี่ยมันบอบช้ำ เราจะรู้สึกเบิร์นเอาท์ได้ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะรังเกียจในสิ่งที่เราเนี่ยเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไป ซึ่งพาไปสุดท้ายแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่รักตัวเองก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อเสมอว่าการเข้มงวดกับตัวเองเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการเติบโตเสมอไปนะครับ ควรที่จะมีความพอดีพอดี แล้วก็ลดหย่อนให้เกิดความเหมาะสม ให้พื้นที่กับการพักผ่อนด้วยนะครับ อันต่อไปนะครับคือความคิดที่ว่าการต่อต้านเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ตัวนี้มันจะเป็น mindset ที่มากับเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราเนี่ยพยายามถอดบทเรียนออกมาเนาะ เวลาเราเจอใครก็ตาม เจอเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ย เราก็มักจะคิดอยู่เสมอว่า เฮ้ย ต้อนรับมันสิ เอามา เข้ามาอีก เข้ามาอีก เข้ามาเรื่อยๆเลย เราก็คิดเสมอว่าเราเนี่ยจะต้องรับมือกับมันได้ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปฏิเสธได้ต่อต้านมันได้บอกว่าไม่เอา ตัวเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่า เรา ไม่เอาอ่าวเราไม่เอาถ่าน แต่มันคือการรู้ว่าอะไรบ้างที่มันสำคัญกับตัวเราจริงๆแล้วเราก็จะเลือกสิ่งที่สำคัญกับเราและก็ปฏิเสธกับสิ่งที่ไม่สำคัญกับเรา เราเนี่ยพยายามยก mindset นี้ออกไปเลยว่าการต่อต้านเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเพราะเราเนี่ยไม่สามารถเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาชีวิตเราได้ครับ ทรัพยากรของเรามีน้อย เวลาของเรามีน้อย แล้วเราเนี่ยไม่มีพลังโฟกัสมากพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาเราได้หรอกครับ ความคิดต่อมาเนี่ยก็บอกว่า ถ้าไม่เข้มงวดกับตัวเองก็จะแย่ลง ความคิดเนี้ยโอ้โหหลายๆคนเป็นเหมือนกันรวมถึงตัวผมนะครับ ผมเนี่ยมักคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีระเบียบวินัยเราหยุดทำไปเนี่ยอย่างการทำคลิปแบบเนี้ยผมจะรู้สึกว่า เรากำลังแย่ลงเรากำลังถอยหลังคนอื่นเนี่ยกำลังเดินหน้าไปไกลแล้วแต่ตัวเราเนี่ยอยู่ที่เดิมหรือถอยหลังไป มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยพยายามที่จะเข้มงวดกับตัวเองนะครับ วิธีการแก้ของผมเนี่ยคือ การมองภาพให้มันกว้างมากขึ้นนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันแย่ลงจริงๆหรอ มองกราฟนะครับให้มันมีสเกลที่ขยายใหญ่มากกว่าเดิมอะ ตรงเนี้ยเราจะสามารถคาดเดาได้แล้วว่า เราเข้มงวดกับตัวเองจริงๆหรือเปล่าหรือการที่เราไม่เข้มงวดกับตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เราแย่ลงจริงๆหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ส่งผลอะไรให้เราเติบโตเลยเหรอ มันไม่ส่งผลอะไรให้เราดีขึ้นเลยเหรอ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองหาเวลาให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็เข้มงวดกับตัวเองน้อยลงด้วยนะครับ และหลายคนเนี่ยก็คงจะพูดกับตัวเองว่าช่วยไม่ได้เนี่ยก็เพราะเนี่ยแหละคือตัวฉันในตอนนี้ ตรงเนี้ยนะครับในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มากไปกว่าการยอมรับตัวเองในปัจจุบันเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราบอกว่าอันเนี้ยคือตัวตนของเราอันเนี้ยคือตัวฉันแน่ๆมันคืออีโก้ของเราอะครับ สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ายึดถือความคิดที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวเรานะครับตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปหรอก ในหัวข้อถัดไปนะครับหนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึง วิธีคิด3ข้อเกี่ยวกับงานที่จำเป็นต้องทำนะครับแม้จะไม่ได้ทำให้มีความสุขก็ตาม เราลองมาเปลี่ยนวิธีคิดนะครับถ้าเรารู้สึกว่างานเนี้ยมันต้องทำอะแต่มันไม่มีความสุขนะครับ วิธีคิดที่1เนี่ยเขาบอกว่า ให้ประกาศออกมาเลยนะครับว่าวันเนี้ยไม่อยากทำงานแล้วแล้วก็อู้งานไปเลยแล้วก็ยกเลิกงานไปหรือไม่ก็หยุดงานไปนะครับ ตรงเนี้ยมันคือการยอมรับนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะที่ไม่สามารถที่จะฝืนอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับที่แบบไขลานไปซ่อมเปลี่ยนแบตก็สามารถดำเนินงานต่อได้ มนุษย์เนี่ยมันมีช่วงอารมณ์ที่มันแบบซับซ้อนมากแล้วก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับว่าอะไรที่จะทำอยากทำไม่ทำอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถยอมรับไปเลยว่าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราฝืนทำไปเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ชอบงานนั้นแล้วงานที่มันออกมาเนี่ยก็ไม่ส่งผลดีกับใครเลยแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยคือวิธีคิดที่2ครับ เปลี่ยนสิ่งที่ไม่อยากทำเนี่ยเป็นเกมสนุกไปด้วยได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะถ้าสมมติว่ามันต้องทำจริงๆอะยังไงก็ต้องทำเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนมันเป็นเกมให้มันดูท้าทายมากขึ้นเราอาจจะตั้งเป้าหมายตั้ง KPI OKR ไว้ว่าวันนี้เราจะทำประมาณไหน เราจะมีเป้าหมายเป็นตัวเลขสถิติยังไงบ้างตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าในแต่ละวันที่เราทำเนี่ยมันสามารถที่จะบรรลุสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้มันเหมือน achievement บางอย่างอะครับมันจะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าไอ้งานที่มันดูน่าเบื่อหน่ายหรือมันดูยากเนี่ยมันได้เห็นความคืบหน้าที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะรู้สึกสนุกไปกับมันได้ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยคือวิธีคิดที่3การทำสิ่งที่ไม่อยากทำเนี่ยจะเพิ่มความรู้สึกยอมรับตัวเองได้ครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นประมาณว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้เลยยังไงก็ต้องทำเนี่ย ให้ลองคิดไปไกลๆเลยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยสามารถทำสิ่งเนี้ยสำเร็จนะครับเราจะรู้สึกยังไง เราจะภูมิใจกับตัวเองไหมเราจะรักตัวเองไหมเราจะรู้สึกดีกับตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยทำมาได้ถึงขนาดนี้ บางคนเนี่ยแทบจะเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นจากสิ่งที่เราเนี่ยฝืนทำก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีความสุขกับงานที่ทำตอนนี้เลยเราลองมองนะครับว่าถ้าเราทำเสร็จล่ะเราจะสามารถภาคภูมิใจกับตัวเองมากขนาดไหนเราจะได้ชนะใจตัวเองมากขนาดไหนสิ่งนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อเนี่ยเขาบอกว่าสุขหรือไม่เนี่ยเราเป็นผู้กำหนดเองครับ ไม่มีใครบอกว่างานเนี้ยคุณน่าจะมีความสุขนะคุณทำไปเลย ไม่มีใครสนใจความสุขของคุณหรอกครับ ไม่มีใครสามารถกำหนดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณจะต้องมีความสุข มันขึ้นอยู่กับคนเท่านั้นเองเขาเนี่ยให้งานมาหน้าที่ของคุณคือจะกำหนดว่างานเนี้ยอยากทำงานเนี้ยมีความสุขหรือเปล่าครับ โอเค อันนี้ก็คือหัวข้อหลักๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาอีกหลายๆอย่างเนาะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้นำมาเล่า ทีเนี้ยผมเนี่ยอยากจะเอาข้อคิดที่ผมเนี่ยตกตะกอนจากหนังสือเล่มนี้มาฝากกับทุกคนนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 9 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเนี่ยคืออย่าเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือประเด็นหลักของหนังสือเล่มนี้เลย อย่าเข้มงวดกับตัวเองครับ ข้อ 2 คือ อย่าเอาความคิดลบมาบั่นทอนความสุขของตัวเอง ความคิดที่ผุดขึ้นในหัวเนี่ย ถ้าเราเชื่อมันนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวตนของเรา และสุดท้ายเนี่ย ความสุขของเราก็จะพังทลายไปได้นะครับ ข้อคิดข้อที่ 3 ยิ่งจริงจัง ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นครับ พอเราพยายามตามหาความ perfect พยายามตามหาความสุขเนี่ย สุดท้ายมันจะยิ่งหนีห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าพักได้หรือเปล่า สามารถผ่อนคลายได้ไหม บางทีเนี่ยความเหนื่อยถ้ามันถูกพัก ถ้ามันถูกฟื้นฟู มันอาจจะนำมาสู่ความสุขก็ได้นะครับ ข้อคิดข้อที่ 4 ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ ถ้าใครเนี่ยพยายามที่จะกดดันเฆี่ยนตีตัวเองบ่อยๆเนี่ย ลองยกเลิกดูนะครับ พยายามใจดีกับตัวเองอะมองให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยรักมากๆ เราคงไม่อยากเฆี่ยนตีคนที่เรารักใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เรารักกับตัวเราเองเนี่ย เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ข้อคิดข้อที่ 5 รู้ข้อจำกัดของตัวเอง สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีใครเป็น perfectionist ได้หรอกครับ ทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์ย่อมมีข้อผิดพลาดอยู่เสมอ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีข้อจำกัดเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถรับรู้เรื่องราวเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้หรอกครับ แล้วมันมีปัจจัยอีกมากมายเลยนะครับ ที่จะมากระทบกับสิ่งที่เราเนี่ยมั่นใจ กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าไอ้ข้อจำกัดเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยมันดีมากๆแล้ว มันสามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อันเนี้ยมันคือภาพลวงตานะครับ แล้วพอมันมีปัจจัยอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาหาเราเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าอันเนี้ยคือข้อจำกัดของเรา เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลย ข้อคิดข้อที่ 6 ซื่อตรงต่อตัวเองให้มากที่สุดครับ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ซื่อสัตย์กับสัญชาตญาณของตัวเอง ซื่อสัตย์กับการตัดสินใจของตัวเอง ถ้าเราเนี่ยยึดมั่นในความคิดของตัวเองนะครับ ยึดมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง ยึดมั่นในตัวตนของตัวเอง โดยไม่เอาคนอื่นเนี่ยมาล่วงรู้มาเกี่ยวข้องมาทำให้เราเนี่ยกลัวไปเอง ทำให้เราเนี่ยไม่กล้านะครับ ลองดูใจลึกๆของเราอะว่าเราอยากทำหรือเปล่า เราเชื่อมั่นหรือเปล่า เชื่อมั่นต่อใจตัวเอง หัวใจของเราเนี่ยมันมักจะบอกความจริงเสมอนะครับ ขอให้ตั้งใจฟังก็พอแล้ว ต่อไปคือข้อคิดที่ 7 รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองครับ ผมชอบคำว่ารู้สึกอะครับ คือคุณค่าของตัวเองเนี่ยมันแทบจะไม่สามารถใช้หลักเหตุผลได้เลยนะ แบบว่า list แบบเนี้ย 1 2 3 4 5 อธิบายเหตุผลว่าฉันเนี่ยมีคุณค่าตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แบบเนี้ย มันยากนะครับ ต่อให้เราเขียนได้เนี่ย แต่เราไม่รู้สึกอะครับ มันก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถรับรู้คุณค่าของตัวเองได้ ต่อไปคือข้อคิดข้อที่ 8 เลิกนิสัยเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีต้นทุนมีข้อจำกัดเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเราเนี่ยพยายามที่จะเข้มงวดกับตัวเองมากๆ พยายามที่จะเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบมากๆเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เราเนี่ยจะ perfect ได้ เราเนี่ยจะดีที่สุดได้ เราก็จะต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าหรือดีกว่าเท่านั้นใช่ไหมครับ ถึงเราจะรู้ว่าตอนนี้ตัวเองดีที่สุดแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นยิ่งเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ เราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อในอดีตก็ได้ ก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตมากขึ้น ได้ปรับแก้ไขในสิ่งที่เราเนี่ยยังทำไม่ดีให้มันดีมากขึ้นได้นะครับ ต่อไปคือข้อคิดข้อที่ 9 หัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองบ้างครับ มันคือเรื่องปกติมากๆครับ มันคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ต่อให้เราเก่งมากแค่ไหน ต่อให้เรามีประสบการณ์มากมายแค่ไหน 10 ปี 20 ปี 30 ปี สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็อาจจะพลาดเรื่องง่ายๆเหล่านี้ก็ได้ครับ เรื่องเหล่านี้มันเป็นมนุษย์มากๆอะครับ ถ้าเราสามารถยอมรับแบบนี้ได้ เราก็จะรักตัวเองมากขึ้นได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือข้อคิดที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่อาจจะไม่ได้มีเนื้อหาแบบหวือหวาใหม่มากๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญเนี่ยก็คือการได้กลับมาทบทวนกับตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยแสดงพฤติกรรมหรือมีเป้าหมายที่มันดูสมบูรณ์แบบเกินไป หรือพยายามเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า เราพยายามทำสิ่งที่มันจะไม่มีวันไปถึงหรือเปล่าครับ ลองกลับมาทบทวนตัวเราเองแล้วก็ปรับปรุงเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่ในการพักผ่อน พื้นที่ในความยืดหยุ่น พื้นที่ในการผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ แน่นอนว่าความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไปถึงช้า เพราะเราเนี่ยมีพักผ่อนบ้างเข้มงวดกับตัวเองน้อยลงบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่มันตามมาเนี่ยคือสุขภาพจิต สุขภาพกายของเราเนี่ย มันดีนะครับ เราไม่ต้องทุกข์ทรมานในอนาคต พอเรา perfect เกินไป เราอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์ เราต้องไป เครียดซึมเศร้า เพราะคาดหวังมากเกินไป สิ่งนั้นนะครับ มันไม่คุ้มค่าเลย ที่เราจะต้องแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ อยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักไว้ด้วยนะครับผม โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ยังมีเนื้อหาอีกมากมายเลยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้นำมาเล่า ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อ่านแล้วก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับ ว่าอ่านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง อ่านแล้วเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างในแง่มุมไหนของหนังสือเล่มนี้นะครับ หรืออยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย ในคลิปถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ